คุณเคยประสบปัญหาการใส่เลขกำกับให้กับรายการในตารางแบบนี้หรือไม่ ปัญหาที่หนึ่งต้องเสียเวลาพิมพ์เลขลำดับ ลงในคอลัมน์เปล่าที่เตรียมไว้ ปัญหาที่สองพบว่ามีรายชื่อตกหล่นต้องเพิ่มขั้นระหว่างกลาง ส่งผลให้ต้องพิมพ์เลขลำดับใหม่ จากนั้นแก้เลขลำดับที่เคยพิมพ์ไว้แล้วให้ลำดับใหม่อีกครั้งหนึ่ง ถ้าคำตอบคือใช่ เชิญรับชมคลิปนี้ จะสาธิตวิธีการใส่เลขลำดับอัตโนมัติให้กับรายการในตาราง โดยคุณไม่ต้องพิมพ์เลขลำดับด้วยมืออีกต่อไปสวัสดีครับ Mister Word Expert โดยนัสศิระ ในคลิปนี้ผมสาธิตการใส่เลขลำดับให้กับรายการในตาราง โดยใช้เลขไทยมาดูกันครับว่าทำอย่างไร ขั้นที่หนึ่งคลิกเซลล์แรกในคอลัมน์เปล่าที่คุณเตรียมไว้สำหรับใส่เลขลำดับ ขั้นที่สองกดชิปค้างไว้ จากนั้นคลิกที่เซลล์สุดท้าย ขั้นที่สามคลิกแท็บ Home ขั้นที่สี่คลิกลูกศรข้างเลขลำดับเลือกเป็นเลขไทย ขั้นที่ห้าคลิกลูกศรเดิมอีกครั้งหนึ่ง เลือก Define New Number Format ขั้นที่หกเลือก Define Number Format นะครับ ขั้นที่เจ็ดกำหนด Alignment เป็น Right เพื่อให้จุดทศนิยมหลังเลขลำดับตรงกันครับ ขั้นที่แปดคลิกที่ตัวเลขหนึ่งจนเกิดแถบสีเทาที่ตัวเลข ขั้นที่เก้าคลิกขวาเลือก Adjust Indent ขั้นที่สิบกำหนดที่ Number Position เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า Text Position เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า Follow Number กำหนดเป็น Nothing เพื่อขยับตัวเลขลำดับเข้าไปทางขวาครั้งหนึ่ง แล้วตอบโอเค เสร็จเรียบร้อย จากนั้น Preview ดูผล คุณจะพบว่าเลขลำดับนั้นตรงตามสวยงาม หากคุณแทรกบรรทัด เลขลำดับก็ลำดับให้ต่อเนื่อง ในขณะบรรทัดข้างล่างเลขลำดับก็เปลี่ยนให้อัตโนมัติ หากมีการลบบรรทัดโดยการคลิกที่เลขบรรทัดและกดแป้น backspace เลขลำดับก็ประลันให้ต่อเนื่องโดยอัตโนมัติ โดยคุณไม่ต้องพิมพ์ใหม่ทุกครั้ง หากคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ กรุณาแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ที่คุณใช้ กรุณากดปุ่ม subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการเตือนว่ามีคลิปวิดีโอทัศน์ใหม่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดี